ครับวันนี้จะพามา ผัดบวบนะครับ ผัดบวบใส่ หมูสับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ง่ายๆครับ นี่ หอมเลย ร้อนๆเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกดติดตาม พากินแซ่บๆรินครับด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งแต่ก็รักหมดใจนะครับ นี่กินกับข้าวเหนียว ก่อนจะไปทำงานนะครับ นี่ข้าวเหนียว มืออาจจะเหลืองๆหน่อย อาจจะ ไม่ช่องไม่ค่อยดังก็อาจจะไม่ค่อยมีคนดูก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ที่ช่องไม่ดังไม่ค่อยมีคนอยากรู้ไม่ค่อยมีคนอยากรู้จักหรอกครับ ต้องช่องดังๆนี่ลงอะไรปุ๊บคนดูเลยปั๊บเลยนะ <laughs> ช่องไม่ดังนี่ทำอะไรคนก็ไม่ค่อยอยากจะดูบางที ช่วยกดไลค์กดแชร์กันครับผม ตอนนี้จนเหลือเกินครับ ก็ ทั้งจนทั้งทุกข์ทั้งปวดหัวเครียด อะไรหลายๆอย่างเข้ามาถาโถมมาในชีวิตก็ คิดแค่ว่าไม่เป็นไรเราต้องสู้แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมาย คนอื่นเขาแย่กว่าเราเขายังสู้ได้เลย เราแค่นี้ ยังพอ มีกินมีใช้อยู่ คืออื่นนี่เขาไม่มีบ้านไม่มีอะไรนอนตามข้างถนน บางทีไม่รู้บางทีบางวันจะมีข้าวกินไหมถ้าไม่มีคนเอามาให้หรือ จะมีที่นอนไหมจะไปนอนตรงไหน เขายังแย่กว่าเราเขายังอยู่เขายังอยากมีชีวิตอยู่ ผมแต่ก่อนเนี่ย คิดอะไรมากมายเลยเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะ บางทีนะ คิดได้ไม่ออกเลยไม่อยากจะอยู่เลยบางทีเพราะ ถ้าใครฆ่าตัวตายมันคือการหนีปัญหานะมันไม่ใช่ เราก็ต้องสู้กับปัญหาไปให้ได้เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะครับ ถ้าเราฝ่ามันไปได้เดี๋ยวชีวิตเราก็ดีขึ้นเองอะ ชีวิตเรามีขึ้นมีลงอะจากขึ้นสูง มันก็ ขึ้นสูงไปแล้วโอ้ แล้วมันก็บางทีจะใช้ชีวิตแย่ลงมามันก็ จากสูงลงมาต่ำต่ำสุดก็มีแล้วชีวิตผมเนี่ย บางทีมันก็รู้สึกแย่ ชีวิตผ่านมาอะไรมาเยอะทั้งทุกข์และสุข จนบางทีนี่จากชีวิตดีขึ้นกลายเป็นมันชีวิตตกต่ำลงท้อเลยนะจริงบางที ก็ฝากพี่ๆน้องๆหรือพ่อๆแม่ๆช่วยกัน เข้ามาดูเยอะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมสงสารคนที่อยู่ข้างผมเนี่ย เขาทำงานทุกวันเขาเหนื่อยอาจจะเหนื่อยท้อก็ได้ เขายังไม่เคยท้อเลย คนที่อยู่ข้างๆผม บางคนเขาจนยังไม่มีจะกินเขายังสู้เก็บขยะขายไปได้20 บาท30 บาทเขาได้ มีเงินซื้อข้าวกิน ไอเรามีห้องอยู่มีเงินใช้ เราก็ต้องสู้ไง เราจะท้อไม่ได้ คนข้างหลังลำบากกว่าเราเยอะคนข้างหลังรอเราอยู่ นะครับ ชีวิตมันก็ดีขึ้นเองเลยทำไปเรื่อยๆ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูครับกดผ่านก็ได้ ไม่ว่ากันครับ ช่องไม่ดังครับ คนติดตามแค่ เท่าไหร่เอง76 คนมั้ง แต่ผมว่าในอนาคตคนอาจจะติดตาม เป็นพันก็ได้ <laughs> ไม่แน่นะ บางทีลงคลิปคนไม่ค่อยดูผมก็ท้อแต่ผมก็ไม่ท้อลงไปเรื่อยๆถ้าไม่ผ่านไม่สามารถผ่านรายได้เปิดรายได้ได้ก็ไม่เป็นไรคือว่าเก็บไว้ดู แค่นั้นเองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ จากใจเลย นี่หอมเลยผัด กินง่ายๆอยู่ง่ายครับก่อนไปทำงาน หอมเลย ผัดบวบ ใส่หมูสับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พากินแซ่บๆรินนะครับ ฝาก ช่องน้อยๆไว้ในดวงใจพ่อๆแม่ๆเลยนะครับ สวัสดีครับ